คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม ได้รับนิมนต์จากกัลยาณมิตรนพมาศ สวัสดิ์วงศ์ชัย เมือง Diest ประเทศเบลเยียม ไปเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อปฏิบัติธรรม โดยภายในงานกัลยาณมิตรนพมาศ สวัสดิ์วงศ์ชัย ได้นำกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธอีกด้วย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรนพมาศ สวัสดิ์วงศ์ชัย นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรบัวแก้วจักษุแก้ว นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายผ้าป่าและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งพระอาจารย์ก็ได้มอบของที่ระลึกแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่าน เพื่อไว้ตรึกลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังได้เชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญที่วัด ทั้งยังได้กล่าวให้กำลังใจในการสร้างบารมีในต่างแดน ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ